สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 778 ค่ะ 778 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือไม่ว่าจะเป็น LINE ID หรือว่าเบอร์โทรค่ะ รหัส 778 เข้าสู่กลางปีเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหนูชอบเนื้อผ้าเขามากด้วยความที่หนูแน่นอนว่าเห็นของจริงแน่นอนแล้วก็สัมผัสกับเนื้อผ้า หนูชอบเนื้อผ้าเขาแล้วก็หนูชอบลายเขามากนะคะ ก็เลยแบบถึงแม้ว่าจะมีสต็อกน้อยใดๆแล้วก็ไม่ได้กะจะทำกำไรอะไรมากมายจากตรงนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะขายราคาน่ารักให้นะบอกราคาก่อนก็ได้เอาไป720 บาทพอเอากำไรนิดเดียวเพราะทุนมาแพงเพราะผ้าเขาดีแต่ว่า ให้ได้ลองรับไปตัวนี้คือสต็อกไม่ได้มีเยอะก็เลยทำราคาน่ารักแบบนี้ให้นะคะเทๆไปเลยแต่บอกเลยว่าส้มชอบเนื้อผ้าเขาและนี่นะคะใครจะบอกว่าลูกไม้พาขายแต่แบบเสื้อแนวหวานไม่เราถ่ายแนวเก๋แนวชิคด้วยก็มีนะคะอาจจะเป็นตัวนี้เลยจะเป็นเสื้อเชิ๊ตตัวนี้เลยนะคะชอบเนื้อผ้ามากเรามาดูเนื้อผ้ากันก่อนแล้วเนาะ720 บาท เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผสมคอตตอนค่ะเป็นฝ้ายผสมคอตตอนแล้วคือแบบเนื้อ นุ่มนิ่มมากนุ่มนิ่มมากอันนี้ไม่ใช่เป็นแบบไม่ใช่คอตตอนลายสกอตตัวเดิมรหัสหนูจำไม่ได้นะคะไม่ใช่ตัวนั้นอันนั้นคือจะเป็นคอตตอนเลยแต่ว่าตัวเนี้ย คือมันจะเป็นฝ้ายผสมมันจะมีความเป็นฝ้ายด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีความนุ่มนิ่มมันจะแบบไม่ได้แบบกรอบๆเหมือนคอตตอนส้มชอบเนื้อเขามาก คือหนูจะทำยังไงให้คุณแม่เห็นดีนอกจากคุณแม่จะรองรับไป เนี่ย คือเนื้อเขามันจะแบบ คือมันจะมีความเป็นเหมือนแบบเหมือนจะเป็นฝ้ายๆแล้วมันจะมีความนิ่มๆมันเป็นฝ้ายผสมคอตตอนคุณแม่ค่ะแล้วก็คือมันพิมพ์ลายให้สีสันออกมาได้สวยมาก ดูสี เนี่ยเหมือนแบบเหมือนเป็นงานเสื้อเชิ๊ตเสื้อทำงานในห้างเลยดูสีออกมาได้สวยเนาะเดี๋ยววันนี้เราเวลาเราเลือกสีเราจะเลือกกันเป็นตัวเลขนะคะเพราะว่านิยามสีได้ยากมากเพราะว่ามันจะมีหลายสีนะคะเนื้อผ้าเขา เหมือนเนื้อผ้าแบบเสื้อเหมือนเสื้อตัวละ 2,000 ในห้างเลยนะคะนี่ เนื้อผ้า มันจะเป็นฝ้ายผสมคอตตอนแล้วคือพิมพ์ลายออกมาให้สีบอกให้สีเหมือนงานแบรนด์อะให้สีเหมือนงานสวยมากหนูชอบเนื้อผ้ามาก confirm เลยคุณแม่ลองรับไปดูแล้วถ้ามันไม่นิ่มมันใส่ไม่สบายโทรมาว่าก็ได้นะคะอันนี้คือท้าทายเลยอันนี้นุ่มนิ่มจริงนะคะอันนี้คือนุ่มนิ่มจริงแล้วคือวันนี้ด้วยความที่สต็อกมีไม่เยอะจริงๆนะคะหนูก็เลยขอขายแบบเลยเป็น free size มีเพียงไซส์เดียวเท่านั้นอกเสื้อ44นิ้วอกเสื้อ44นิ้วความยาว27นิ้วเลยค่ะจริงๆคือเนี่ยคือมันเป็นเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตเสื้อทำงานอะเสื้อตัวยาวเลยนะแต่ว่าคือเราก็ใส่หนูใส่ทับเข้าไปในกางเกงคุณแม่คะ เดี๋ยว เอาออกมาให้ดูก่อนอ่ะนี่เลยคือใครที่แบบอยากได้งานเสื้อตัวยาวคุมเป้าคุมสะโพกใดๆนะคะตัวนี้เลยคุณแม่สุภาพเรียบร้อยใส่ทำงานคุมเป้าคุมสะโพกยาว 26 27 ไปเลยค่ะนะคะตัวนี้อกเสื้อ 44 นะคะอกจริงไม่เกิน 42 ใส่ได้ราคาแล้วก็ความยาวคือคุมเป้าคุมสะโพก 27 นิ้วไปเลยแต่ถ้าแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคนสูงไม่เยอะเหมือนหนูเนี่ยหนูสูง 160 เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยอ่ะคุณแม่คะเราก็ใส่ทับเข้าไปในกางเกงนะเกงค่ะมาทับมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะจัดระเบียบได้เลยนะคะบางคนอยากจะโชว์เข็มขัดเนาะใส่เข็มขัดเนาะอ่ะก็โชว์ได้เลยอันนี้ก็คือจะเป็นแบบเสื้อทรงเก๋ๆบ้างและเสื้อเท่ๆเป็นผู้หญิงแบบดูทำงานบ้างและอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แต่อันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณแม่แบบใส่ไปโอกาสอื่นๆก็ได้นะด้วยความที่เขาเป็นแขนยาวแน่นอนแขนยาวเลยนะคะซึ่งส้มติดกระดุมแขนเนาะอันนี้ถ้าอยากได้ความแบบสุภาพแขนยาวหนาวอะไรใดๆอะค่ะเย็นผิวนะคะเย็นเนื้อเย็นตัวใส่แขนยาวหรือว่าไม่งั้นก็คือพับทบก็ได้เป็นเรื่องปกติพับทบดึงถกอะไรใดๆได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือไปดีไซน์ใส่กันได้เลยใส่โชว์เข็มขัดก็ได้หรือว่าจะใส่อะไรแล้วก็ดึงมาให้แบบ จัดระเบียบเอาแล้วแต่เราชอบใจก็จะเป็นประมาณนี้ลุคไปเที่ยวเก๋มากตัวนี้นะคะและคือเนื้อผ้า confirm จริงๆว่าเนื้อผ้าดีนะคะเนื้อผ้าเป็นผ้าฝ้ายผสม cotton ซึ่งมันจะไม่ได้แบบกรอบๆแบบบางเฉียบแล้วแบบกรอบๆใกล้ๆเหมือน cotton อันนี้มันจะมีความนุ่มนิ่มเหมือนแบบเป็นฝ้ายด้วยนะคะและคือคุณแม่ดูสี ลืมบอกไปน้องจะเป็นงานคอปกผ่าถึงกระดุมหน้านะและมีกระเป๋าให้ด้วยกระเป๋าจะอยู่ด้านนี้นะคะซึ่งแต่ว่ากระเป๋ารุ่นนี้มันใช้ใส่ของอะไรไม่ได้หรอกนะคะมันจะแบบมีความกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ารักอย่างนี้แต่ว่าเด็กดูความที่แบบงานแพงให้แพงแม้กระทั่งผ้าที่เอามาแบบตัดเย็บเป็นกระเป๋าใช่ไหมคะเนี่ยแล้วคือต่อลายให้เป๊ะเลยซึ่งถ้าเป็นงานโหลแบบงานโหลจริงๆเขาไม่ได้แบบมานั่งวางลายแล้วต่อให้นึกออกไหมแต่ว่ามันจะมีบางสีที่มัน อย่างสีที่จะใส่อะมันจะต่ออยู่นะ สีอันเนี้ยมันก็จะพยายามที่มันจะแบบต่อได้เป็นบางสีเนาะอ่ะนี่นะคะแล้วก็สำหรับสีฟ้า สีฟ้าก็จะแบบเฉียงนิดนึงนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจะมีถ้าสีที่ต่อเป๊ะก็จะเป็นสีตัวแรกเนาะอ่ะทีนี้นะคะพูดถึงเรื่องรายละเอียดเนื้อผ้าแล้วนะคะรูปแบบเสื้อแล้วทีนี้เรามาดูสีกันบ้างเราจะคุยกันที่ตัวเลขนะเพราะว่าส้มไม่รู้จะนิยามสีว่ายังไงดีสำหรับสีตัวที่หนูใส่อยู่อะค่ะมันจะมีหลายเฉดในตัวมากเลยหนูก็ไม่รู้จะเรียกสีอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดชอบตัวที่ส้มใส่อยู่นะคะตัวนี้ตัวแรกเนาะคุณแม่สั่งสีที่1นะคะคุณแม่สั่งสีที่1สำหรับสีนี้สีฟ้าอันนี้ เท่มากใส่ยีนเนาะอ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นสีที่2เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูแล้วก็อันนี้จะเป็นสีที่3นะคะอันนี้ก็จะเป็นสีที่3นะอันนี้สีที่3นะคะ งานด้านหลังเนาะ งานด้านหลังเนาะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้งานด้านหลัง อันนี้งานด้านหลังนะคะเนื้อผ้านิ่มมาก นะคะสำหรับตัวนี้ฝ้ายผสมคอตตอนเนาะอ่ะนี่นะคะ ให้ดูสีที่1อีกรอบหนึ่งค่ะสีที่1จะเป็นเฉดนี้นะหนูนิยามไม่ได้จริงๆว่ามันมีสีอะไรผสมกันบ้างแต่หลักๆก็น่าจะมีแบบ เขียวเยอะสีมากคุณแม่ค่ะอ่ะก็จะเป็นโทนนี้ละกันนะคะอันนี้คือสีที่1ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะรหัส778ตัวนี้จะเป็นสีที่2คุณแม่อย่านะคะอย่าลืมสั่งสีที่2นะคะตัวนี้จะเป็นสีที่2นะเฉดจะเป็นเฉดนี้ส้มยืนให้ดูสีค่ะ นิยามยากจริงๆว่ามันมีสีอะไรบ้างมันมีหลายสีในตัวมากนะคะแต่ว่ามันต่างสีกันนะคะหรือว่ารอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยนะสีนี้มันจะมีความแบบมีสีส้มแซมสีที่หนึ่งอ่ะมันจะมีความแบบเป็นโทนแบบน้ำเงินเขียวอะไรอย่างเงี้ยเยอะอันเนี้ยหนูว่ามันจะมีสีส้มที่แทรกเข้ามานะคะถ้าอยากได้ความแบบสดใสนิดนึงก็เป็นสีที่2ได้เลยค่ะ สำหรับความยาวรุ่นนี้คือมันยาวจริงๆนี่เลยนะคะยาว27คุมเป้าคุมสะโพกแทบจะเป็นมินิเดทได้เลยนะคะแต่ว่า มันก็จะมีข้อดีสำหรับคนที่อยากได้งานคุมเป้าคุมสะโพกตัวนี้ตอบโจทย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครตัวเล็กเหมือนหนูสูงแค่160ไม่ได้สูงเยอะอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ทับในเข้าไปก็ได้นะคะแล้วก็จัดระเบียบที่เราต้องการได้เลยนะคะก็จะได้เสื้อทำงานเก๋ๆที่ใส่สบายเนื้อผ้านุ่มนิ่มใส่สบายแบบนี้ อันนี้แทบจะเป็นผ้าไม่ต้องรีดด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้ารีดมันก็จะเป๊ะเนียบเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่จะเป็น เหมือนงานแบรนด์เลยนะคะสีสันอะไรใดๆให้มาผู้ดงผู้ดีมากนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยกระเป๋าใช้งานไม่ได้จริงหรอกมันมีจิ๋วๆแค่นี้แต่ว่าคือเพิ่มลูกเล่นเข้ามาให้นะคะอันนี้เขาก็จะพยายามต่อลายอยู่นะอันเนี้ยค่ะแต่ว่าคือมันก็ไม่ได้ต่อทุกสีเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เก๋อยู่นะลายเขาลายทางพิมพ์ลายทางตรงแบบนี้นะคะถ้าถูกใจตรงนี้สั่งสีที่2นะคะ78ค่ะสำหรับสีนี้จะเป็นสีที่3นะคะสีฟ้าสีที่3คุณแม่เวลาสั่งเป็นตัวเลขนะมันสีแรกมันจะใกล้กันนะคะเดี๋ยวเราจะนิยามกันไม่ถูกสั่งกันไม่ถูกสั่งเป็นตัวเลขนะคะรหัส778สีที่3นะคะตัวเนี้ยตอนแรกอะอยู่ในไม้อะคิดว่าลายมันจะไม่ค่อยต่อกันเนาะแต่ไปมามันจะมีความแบบมันจะมีความต่อกันอยู่นะคะมันจะมีความตั้งใจในการต่อลายให้แม้กระทั่งตรงกระเป๋าที่แบบเป็นงานตกแต่งอะนะอ่ะตัวนี้นะคะความยาวเท่ากันนะคะยาว27เลยแต่ว่าอันนี้ส้มทับในเข้าไปในกางเกงเองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสีฟ้านะคะอันนี้โทนสีฟ้าจะมีความแบบเอาสีชัดสดใสขึ้นมานี่นะคะ บอกเลยว่าคุณแม่ท่านไหนยังทำงานอยู่นะส้มอันนี้คือใส่ทำงานได้ค่ะเนื้อผ้าคือคุณแม่อยู่ในห้องแอร์ก็อยู่ได้อยู่ในอุณหภูมิที่ไม่ใช่แอร์หนูว่าก็มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคะก็สำคัญคือมันสวยนะคะเนื้อผ้าคือเวลาแบบมองด้วยตาเนื้อมองกันตรงๆแบบเนี้ยคือเนื้อผ้าสวยเนื้อผ้าสวยนะคะนี่เลยเนื้อผ้านุ่มนิ่มนะคะทรงเก๋ด้วยใส่ไปทงไปเที่ยวใดๆได้เลยลิซ่าค่ะจะถกขึ้นมาใดๆได้หมดเก๋ได้หมดนะคะโชว์เข็มคงเข็มขัดก็ได้นะคะอ่ะจะเป็นทรงนี้นะคะสีฟ้าอ่ะสั่งสีที่3สั่งสีที่3นะคะ ก็ตัวนี้นะคะราคาให้ไปแบบอยากขายอันนี้พูดตรงว่าอยากขายตัวนี้ไม่รู้ทำไมหนูชอบนะนี้นะคะบอกเลยว่าสเปคน้องก็เป็นสเปคแพงนั่นแหละเพราะว่าแม้กระทั่งงานด้านในยังกุนตะเข็บเก็บงานให้ขนาดนี้ นี่เลยสีขาวเนี่ยคือกุนเก็บงานไม่เห็นรอยตะเข็บให้นะคะก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้สเปคนี้ทำมาเป็นสเปคแพงเลยแต่ว่าต้องเอาไปแค่720 บาทพอนะคะ เนี่ยดูดิว่าข้างในอันนี้ข้างในคุณแม่ค่ะอันนี้ข้างในยังเรียบร้อยขนาดนี้แล้วก็อันนี้คือด้านนอกมันก็จะไม่เห็นใดๆด้านนอกเนาะอันนี้คือด้านในเนี่ยอันนี้คืองานด้านในเลยนะคะไม่เห็นรอยตะเข็บเลยนะคะเก็บกุนให้เรียบร้อยนะคะอ่ะคุณแม่ค่ะตัวนี้เพียง720 บาทส้มอยากขายเองนะคะไม่มีอะไรเลยเพราะว่าหนูว่ามันสวยอะแต่ว่า ตัวนี้นะคะราคาเพียง720 บาทเท่านั้นเอาเท่านี้พอนะคะถ้าใครสนใจคุณแม่สั่งรหัส778แล้วตามด้วยสีที่1สีที่2หรือสีที่3นะคะ สีฟ้าค่ะอันนี้สีนี้ก็สวย สีฟ้าค่ะ รอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยนะคะหรือว่าย้อนคลิปไปมาจนกว่าจะพอใจได้เลยว่าชอบสีไหนที่สุดนะคะสับตัวนี้นะคะสวพับแขนเบิ้ลแขนไปก็ได้ด้วยนะอันนี้ก็จะมีความแบบเก๋ๆเท่ๆนะคะพับมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้หรือว่าใส่แขนยาวก็จะเป็นประมาณนี้ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ